เกิดเหตุการณ์จนต้องสมสารน้ำท่วมที่นา วอนเมฆฝน และท่านเทวาหันมาเลี้ยวมองพี่น้องชาวนา โอ้ ว่าชีวีก็ที่ทำกินที่ไร่ที่นา อีกทรัพย์สิน สูญสิ้นกับตา นี่น้ำท่วมมา ใจช้ำระทม ข้าวปลูก
ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ประธาน ชุมชน แม่นุ้ยมีความคิดเห็นเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงครับ
เออรู้สึกว่า ถือว่าพวกเราโชคดีนะที่มีโอกาสเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยทำให้พวกเราได้มีโอกาส แสดงน้ำใจ นะช่วยเหลือเพื่อนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ ตอนแรกก็คุณน้อยเอามาจุดประกายก่อนนะ ว่า เราอาจจะทำอาหารเนี่ยออกไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุทกภัยพวกเราก็บอกเออ เราต้องแบบยังไงระดมระดมคนน่ะนะ ทำเล็กๆน้อยๆงานนี้มันเป็นงานไม่ใช่งาน เล็กน้อยแล้วเพราะว่าน้ำท่วมเชียงรายครั้งนี้เป็นการท่วมที่ยิ่งใหญ่มากเราจะต้องระดมพละกำลังกันอย่างเงี้ยก็เลยรวบรวมจุดประกายปรากฏว่าพอเราพวกเราเริ่มทำอย่างเงี้ย โอ้โห ก็มี ธารน้ำใจหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศนะฮะ เข้ามาโอนเงินเข้าบัญชีเข้ามาช่วยพวกเราเอ๊ะเราจะทำแค่พวกเราไม่ได้ซะแล้วเนี่ยเราก็ต้องขยาย นะครับ งานของเราเนี่ยออกไป ก็ปรึกษากันว่าเราจะต้องระดมคนให้มากกว่านี้อีกเพราะว่า น้ำใจ พี่น้องชาวไทยเราเนี่ยยามประสบภัยเนี่ย มันมันมาแบบเหมือนกับน้ำเลยอะนะมาเหมือนสายน้ำเลยอะ เพราะตั้งตัวไม่ติด <laughs> ก็เลยคิดการกันนะฮะว่า จะต้อง ทำจนสุดความสามารถเลยนะ เพราะ น้ำท่วมเชียงรายครั้งนี้เป็นการพิสูจน์น้ำใจของคนไทยว่า พวกเราไม่ทิ้งกันนะคะ ยามทุกข์ยาก เราก็ ร่วม สุขร่วมทุกข์ด้วยกันอย่างเงี้ย ไม่ทอดทิ้งกันแล้วก็ไม่หวังพึ่งจากรัฐบาลด้วยเพราะประชาชนพวกเราเนี่ยช่วยกันโดยที่ ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะคะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ ดีใจที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือ พี่น้องผู้ประสบภัยทั้งหลายนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดแล้วเราก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นด้วย แต่ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็หนีไม่พ้น ที่เราจะต้อง ช่วยกันค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
น้ำตาไหล ริน
เดินทำสำนึกดีมีใจไร้ทุกทุกท่านค่ะค่ะเกสรค่ะชื่อทางธรรมมุ่งสู่ศีลค่ะเป็นเตรียมจิตอาสาสวนป่านาบุญเก้าภูผาฟ้าน้ำเชียงใหม่ค่ะ ครั้งนี้ได้มีโอกาสกลับมาบ้านค่ะมาเพื่อทำธุระส่วนตัวค่ะแต่ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกุศลดีด้วยค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญที่ กับพี่น้องของเราที่ดอยลายปลายฟ้าค่ะเรื่องของการบำเพ็ญเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะคือตอนเช้าก็จะมีโอกาสมาเข้าครัวค่ะมาช่วยทำอาหารร่วมกับพี่น้องญาติธรรมดอยลายปลายฟ้าค่ะรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็น หนึ่งหนึ่งแรงบุญค่ะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจค่ะก็เรารู้สึกเห็นใจค่ะในครั้งนี้ค่ะพี่น้องชาวเชียงรายเราประสบภัยหนักมากเลยนะคะคือเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราหนึ่งแรงบุญค่ะที่สามารถที่จะทำอะไรได้ก็มาช่วยกันทำค่ะซึ่งในชุมชนดอยลายปลายฟ้าเราเนี่ยก็เป็นชุมชนของญาติของเราเหมือนกันค่ะก็ที่จะต้องออกไปช่วยพี่น้องเราค่ะคือสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเสียสละค่ะ
โอ้ ว่าชีวีก็ที่ทำกินที่ไรที่นา อีกทรัพย์สิน สูญสิ้นกับตานี่น้ำท่วมมา ใจช้ำระทม ข้าวปลูกกัน